ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดู ผักที่เรานำมาจากสุรินทร์นะครับ ตอนนี้คุณตา ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผักอีนูนนะครับ ผักอีนูน ผักสาบหรือผักอีนูน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูการจับปลาขายในสัปดาห์นี้นะครับ เราไปดูผักที่เราปลูกก่อน ลงยากนิดนึงครับท่านผู้ชม มา นี่คุณยายปลูกไว้นะครับ แปลงผัก ทุเรียนต้นนี้นี่ตายไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ทุเรียนตาย เดี๋ยวเอาใหม่ วางแผนใหม่ครับ นี่มะนาว มะนาวยังยังเป็นลูกอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่คุณ คุณตาปลูกไว้ครับ พืชผักสวนครัวเยอะทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ คุณตาท่านปลูกไว้แล้วผักอีนูนกับ หรือผักสาบครับนี่ ต้องบังแดดให้ก่อนนะครับบังแดด รออีกครับ รออีกลูกมันอีกสามปีครับ รอเล่นนะครับ อาจจะอาจจะไวกว่านั้นอยู่นะครับ นี่ครับ ทำเป็นหลุมแล้วก็เอาอะไรมาคุมๆมันไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดูความ คืบหน้าและการเจริญเติบโตของผักอีนูนหรือผักสาบว่ามันจะ ในแต่ละสัปดาห์แต่ละอาทิตย์เนี่ยมันจะขึ้นมาขนาดไหนนะครับ ต้นพันธุ์มาจาก สุรินทร์นะครับอำเภออำเภอรัตนบุรีครับ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ดูใน ทุกสัปดาห์นะครับ ความเคลื่อนไหวของผัก อีนูนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง